จิ๋มกระป๋องนั่นเองทุกคน
นี่ดีกว่านี่โบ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 
สวัสดีผมชื่อแม็กนะครับ อยู่กับช่อง Max Day แชร์ผมแล้วก็
ความจริงครับ
หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปกับ Boss Fishing นาน เพราะติดงาน
ติดงานนะงานช่วงนี้ทำงานยาวเลยครับผม
เพราะวันนี้เราก็มีคอนเทนต์มาถ่ายกันอีกแล้ว นั่นก็คือจิ๋มกระป๋องนั่นเองทุกคนใช้เอง อุปกรณ์ก็มีนี่ขวดน้ำ
นี่ฟองน้ำ
อะไรวะถุงมือยาง อันนี้บอสก็เลือกมากับมือเองเลยเนี่ย
แน่นอนสายเล็กมินิ
ใส่เล็กมินิเลย
เรื่องนี้ขอให้บอก
เราซื้อฟองน้ำมาใหญ่ด้วยทุกคนนะมันจะต้องตัด
เดี๋ยวเรา ตัดเอา
ตัดเนาะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าทุกคน
เราจะวัดขนาดก่อนเอา
ขนาดมึงเท่าไหร่
นะ
ขนาดมึงเท่าไหร่
80
โอ้ยเหี้ย
เอาไหนดีวะมันต้องตัด2ชิ้นอะเอามานี้เลยเนาะ
ประมาณนั้นเนี่ย มีดคมดีเกินอ่ะ
1ชิ้นนะก็เดี๋ยว ขั้นตอนทำก็ไม่ยากหรอกก็เราก็ตัดฟองน้ำก่อนแต่ถ้าอันนี้เราซื้อฟองน้ำแบบอันใหญ่มาเราก็ต้องมาตัดแต่ถ้าเราซื้อแบบอันที่เป็นบางๆนะ
ใช่ เราก็ไม่ต้องตัด
มันก็ไม่ต้องตัดเราก็ใช้ง่ายๆเลยอันนี้เราซื้ออันหนามาเราก็ต้องตัด ผม
เราซื้อเผื่อไงฟองน้ำอ่ะ
เผื่อไม่พอ <laughs> ตัดมาหน้าตาประมาณนี้สองอัน นี่อันนี้เห็นไหม ผมจะตัดด้านนี้นะด้านตูด
ตูด
อันนี้ด้านนี้เขาเรียกว่าเอาไว้เหนียวไว้อย่างนี้นี่เอาไว้กำถนัดมือแต่ถ้าอย่างนี้มันก็ดูแบบว่าใหญ่ไป เราตัดนี้ออกมันจำนี้ก็แบบ ใหญ่ไปเนาะแล้วก็เลย
มันไม่นั่นนะพอดีอ่ะ
นี่ดีกว่านี่โบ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  โอ้ยแต่มันก็จะพอดีสรีระมือเรานะเนี่ยประมาณนี้มาแล้วเราตัดตูดขวดนะไม่ได้ตัดตูดเราตัดตูดขวด
โอ้ยสัตว์
คุณไม่ทำอะไร
ตัดถุงมือยาง
เฮ้ย เนี่ยอันนี้คนนี้ก็เสียแล้วมา
ไอ้สอง
ซื้อมา20 บาทดูให้มาจะเยอะเลยเนี่ย
ดีไม่ดีเหรอ
ดี
เผื่ออนาคตหน้าไงเผื่อใช้อีก เดี๋ยวเรารอก่อนเราตัดเราต้องเล็มกันนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะ
บาทนะ
บาดอนาคอนดาเนี่ยผ่าใหญ่ได้ นี่หน้าตาจะมาในตัดละเห็นไหม อันนี้เล็กไปหน่อยห้องน้ำหรือด่วน เราจะวัดสัดส่วน มันใหญ่ไปป่าวะ
ใหญ่ไปใหญ่ไป
อาจจะมีตัดนิดนึงประมาณนี้
มีนี่คมดีจริงเลย
เอาไว้แทงเมีย ดอก มีแต่เมียแหมกู เดี๋ยวตัดออกแล้วหน่อยนึงตอนต่อไปเราก็จะ ประมาณนี้ ไปดูขอ จัดทรงแบบ
ขวดมันเล็กไปเปล่า
รอ มันอยู่ที่ฟองน้ำ
นี่เดี๋ยวใส่นี่กันไม่ใส่นี่กันนะถุงมือยางอ่ะ
ใช่เหรอวะ
ต้องใส่ถุงมือยางครับนี่ไงใส่นี่ไงใส่ปุ๊บแล้วเราก็จะเอามาครอบสมมติที่ฝา
อ๋อแม่พลาดได้ไงเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย
เนี่ยประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวอีกนิดนึงถือว่ามันดูใหญ่ไปนิดนึง เป็นรอยเช็ดตกไม้กู ตัดออกมาหน่อยนึง
ไม่น่าซื้อมาเยอะเลย
ไอ้หน้าหี บ้าเอาไว้ทำตอนไหนต่อไหม
ลองใส่ก่อนได้ป่ะเฮ้ยได้อยู่ ได้เลยเนาะ ได้
เออได้แต่ดึงมาหน่อย
แต่ต้องยัดหน่อยทุกคน
อย่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้ไม่ใส่ถุง แค่ฟองน้ำกับขวดนั่นแหละ โอ้ตาจะตาละ
มาใส่ถุงกัน
อ่ะได้ละ
เพื่อความปลอดภัยใส่ถุงกัน
เอาไงต่อเพื่อน
ใส่ถุง
นี่ฮะเราจะประกบเหมือนแซนด์วิชอะประกบคู่อะนะ
เบิกประกบไป แล้วเราก็ใส่พร้อมกัน
แล้วก็ทำการยัดลงพร้อมกัน มันก็จะแบบว่าคับๆนิดนึงนะเอาของใหม่ แต่ถ้านานๆไปแล้วก็ ประมาณนั้น
ต้องหายางรัดอ่ะ
เตรียมยางแล้วไงอุ้ย
เดี๋ยวทำให้มันตึงๆกันทำให้มันสวยๆกัน
ตายเดี๋ยว พร้อมยังท่านผู้ชม ก็ ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยว
ทำให้มันสวยๆกัน ได้ป่ะ
เบสิงมาก
ความรู้สึกเป็นไง
มันไม่เหมือนแบบว่าอันนี้เลยอ่ะมันไม่เหมือนประมาณ เนี่ยแค่มองตาเปล่าประมาณ60อ่ะ
60วะ
อายุนะ ไม่ใช่14นะ
เอาแบบ14เลย
ถ้า14ก็ประมาณนี้ก็ตัดออกไปแล้วไง14ออกไปแล้วไงก็มีประมาณ60
นะหรือว่าจะเอาแบบ14
14อ่ะ เสียตัดไหมไม่
อันนี้มัน60เกินแหละทุกคน
ประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า10 ปี
คิดอะไรเนี่ย เอาแบบ14เอาแบบ14
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน
ตัดไปเดี๋ยวรอประกอบร่างแป๊บ ฟื้นคืนชีพก่อน
อันนี้รูมันโบไว้ทุกคน เห็นไหม ดูรูมันโบไว้อะ
ไม่ต่ำกว่าใช้งานมา10 ปีนะรุ่นนี้แล้ว
ดูรู
โคตรเหมือน อะไรกับเนี่ย
เดี๋ยวเราทำแบบอายุ10 ปีดีกว่า
เดี๋ยวเราโมใหม่
โมใหม่
เราสองคนนี้หน้าตานี่แบบคนมุ่งมั่นในการทำมาก
ได้อยู่
เทอันนิ้วดำนิดนึงอันนี้ก็ ประมาณ10 17
เอายางรัดหน่อยไหมเดี๋ยวมันนี่
ก็จะเป็นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะที่ผมทำให้อย่างนี้ <laughs> เอาตั้งชีวิตเกิดมาไม่เคยทำเลย <laughs> เห็นละนี่ถ้าดูหน้าตา รูปทรงประมาณนี้ใช่ไหมตัดมา จากอยากดูที่เด็ดปะล่ะ แต่ไม่ตายเลยอะ
รูโบเลยทุกคน
เบิ่มเบิ่ม
พาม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 
เฮ้ย
กวนตีนเข้ามาแม่ง
นี่ก็เอามาดูดีกว่านี่
Surprise, motherfucker.
นี่ประมาณนี้ <laughs> แล้วก็
ได้อยู่ดีกว่าอัน ดีกว่าอันแรกอ่ะ
โอ้ยแค่เอาแค่นิ้วแยงนี่ได้อยู่นะ
ได้ไหมพอรู้สึกได้ใช่ไหม
ไอ้หน้าหี
เหมือนมันขาดอะไรไปวะ แต่ไม่ขาดหรอกมั้ง
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
มันขาดดิ
ขาดอะไรเจลเหรอนี่บอสมีพร้อมไหม
<laughs> คุณไหม คุณไหมท่านผู้ชม คุณไหมเนี่ย มันก็จะแบบว่าถ้าอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ เสียสีอาจจะเจ็บได้แต่ถ้าเรามีเนี่ยช่วยนะ มันก็จะดี
ไม่เจ็บ
วิธีทำก็ประมาณนี้แหละเนาะ
ได้อยู่
ก็ได้อยู่แต่มันก็ไม่น่าเกลียดนะ ดูลึกเลย เดี๋ยวเรานิ้วแหย่
ได้อยู่นะ
Amazing มากท่านผู้ชม
แต่เสียงมันยังไงวุดวุด ทุกคนลองฟังเสียงไงไหนลองอย่างเงี้ย
เฮ้ยลองกันไหม ลองเอานี่
ลองเอานิ้วจิ้มแบบ
ผสมหน่อยนะ Amazing ละ กวงหน่อย
ได้ไหม เหมือนว่าเหมือน
อุ้ย ไอ้แม็ก มึงร้องเอา
เหมือนว่า
แล้วเดี๋ยวมึงจะรู้เลย
เฮ้ย
โคตรเหมือนอะได้อยู่นะ
ได้อยู่ทุกคน พอรู้สึก
ไหนเฮ้ยเอ้ย หยอก
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยเฮ้ย
มาแถบเลย
โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวเราใส่ ไอ้นี่ลงไปน้ำชีวะ มันก็ได้อยู่อะ
ได้
แม่ง
เป็นไง
ฆ่าเมียทิ้งได้ไหม
มึงบ้าหรือเปล่า
หยอกหยอก นี่ประมาณนี้ก็ได้อะ
ได้อยู่
ก็ได้อยู่
ถือว่าได้อยู่
ตอนนี้ก็เบอะไปหมดเลยตอนนี้
ดู ยับเยินมาแล้วรูอ่ะใช่ไหม โอเคแค่นี้ก็เท่านี้แหละมาทำให้ดูเฉยคลิปนี้ จิ๋มกระป๋อง ถ้าใครไปทำตามก็ไปทำตามได้ทุกคน
เป็นแนวทาง
โอเคทุกคนแค่นี้เนี่ยถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฝากช่องบัลพิชิงไว้ทุกคนนะ
อย่าลืมนะไปฝากว่าบักฝ่ายแดดแดด ก็เดี๋ยวไปติดตามช่องผมด้วยนะผมก็ทำยูทูบเหมือนกัน
ช่วงนี้มีคอนเทนต์อะไรบ้างช่องมีทำเกี่ยวอะไร
ก็ ตกปลาครับผม
ออกมามีท่องเที่ยวด้วยเนี่ยช่วงเนี้ย
ก็มีอยู่ก็ลงไปมั่ง ก็ไปฝากติดตามช่องบอลพิชิงด้วยนะผม
เดี๋ยวขึ้นมาให้เนี่ยไปติดตามเลยไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
โอเค